เค้กฟักทองสูตรเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนะคะ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ฟักทองนะคะ ที่นิยมปลูกนะคะ นิยมบริโภคในประเทศไทยก็มีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ เช่นพันธุ์คางคก พันธุ์ทองอำพันนะคะ ประกายเพชร อัศนี สีเมืองนะคะ ซึ่งแล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ว่าจะใช้พันธุ์ไหนนะ แต่ที่สำคัญนะคะ ต้องเลือกฟักทองแก่นะคะ ที่สุก ฟักทองแก่นะคะ ที่แก่พอดีพร้อมใช้งานนะ ให้เลือกดูที่ผลค่ะ ผลเขาเลือกที่ผลเขาค่อนข้างกลมนะคะ เลือกผลที่รูปร่างค่อนข้างทรงกลมนะคะ เปลือกนะคะ เปลือกจะมีสีเข้มแล้วก็มีผิวที่ขรุขระนะคะ ถ้าเผื่อมีร่องลึกหน่อยนะคะ ก็แสดงว่าแก่จัดแล้วนะคะ ภายในผลนะคะ จะมีเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ สามารถนำไปปรุงอาหารคาวหวานได้เลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะ ปู้จะเอามาทำเป็นเมนูของหวานนะคะ ทำเค้กฟักทองกันค่ะ วิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ อาหารและขนมแบบฝรั่งนะคะ ที่ใช้ฟักทองทำก็จะเป็นฟักทองเอาไปอบนะคะ เอาไปย่างทำเป็นซุปฟักทองนะคะ ทำของหวานก็จะเป็นพวกพายฟักทองเค้กฟักทองคัสตาร์ดฟักทองพวกนี้ค่ะ อย่างของไทยเรานะคะ ก็เอามาทำอาหารคาวก็มาทำอีสานนี่ทำเป็นแกงอ่อมนะคะ ทางภาคกลางก็ทำแกงเผ็ดได้นะ เอามาผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ เอามานึ่งกินเปล่าๆนะคะ กินกับมะพร้าวขูดทึนทึกก็อร่อยนะคะ เช่นเดียวกันทำเป็นขนมฟักทอง นะคะ เอามาทำสังขยาฟักทองแบบไทยๆก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เค้กฟักทองนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดเตาอบนะคะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่180 องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนล่างค่ะ ฟอร์มตกไว้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนยเค็มค่ะ เนยเค็มนี่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ อันนี้ปู้ได้มาจากญี่ปุ่นนะ สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ รสชาติเขาจะหวานน้อยนะคะ แล้วก็นุ่มนวลกว่าน้ำตาลทรายแดง แบบไทยๆนะคะอันนี้ปู้มีก็ปู้ก็เอามาใช้นะคะ มี มะม่วงหิมพานต์สับหยาบค่ะ นมสดนะคะ ไข่ไก่1ฟอง และนี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ ตัวหลักเลยที่ต้องใช้ก็คือ ฟักทองค่ะ ฟักทองนี่นำไปนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาบดแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัวหรือใส่ Vanilla ไปด้วยค่ะ อันนี้แป้งเค้ก แป้งเค้กนะคะ ผงฟู เบกกิ้งโซดา ผงอบเชยนะคะ แล้วก็เกลือป่น เกลือป่นนะ เกลือป่น <laughs> ร่อนรวมกันค่ะ ร่อนสักรอบหนึ่งก็พอนะคะ ตีเนยนะคะกับน้ำตาลนะคะ ด้วยสปีดกลางนะคะ ประมาณสัก 5-6 นาทีค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไป จากนั้นนะคะ จากนั้นก็ลดความเร็วเป็นสปีดต่ำค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งกับฟักทองออกเป็น3ส่วนนะคะ แล้วก็เทสลับกับนม แป้งค่ะ ฟักทอง แล้วก็นมนะคะ สุดท้ายก็ใส่เม็ดมะม่วงสับหยาบลงไปค่ะ ตีต่อแค่พอเข้ากันนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เอาออกมาคนนะคะ ข้างนอกนะคะ ให้มัน ไม่มีเศษแป้งหลงเหลือนะคะ จากนั้นก็ใส่พิมพ์ค่ะ ที่ปูเตรียมไว้นะคะ เป็นพิมพ์ขนาด1ปอนด์ค่ะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ 6 นะคะ 6คูณ6คูณ2ครึ่งนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด1ปอนด์ค่ะ พิมพ์นี้นะคะ ปูทาเนยขาวคริสโก้นะคะ เนยขาวคริสโก้ใช้ทาพิมพ์นะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเขา trans fat 0% นะคะ อันนี้ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะ ทาเนยขาวคริสโก้ให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยแป้งเค้กค่ะ แล้วก็เอา เคาะเอาแป้งส่วนเกินออกค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเนื้อเค้กลงไปเลยค่ะ ก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใช้เวลาอบทั้งหมดประมาณ 50 นาทีค่ะ เช็คสุกตามวิธีมาตรฐานเลยนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปตรงกลางเนื้อเค้กนะคะ ตรงกลางเค้กนะคะ ไม่มีเศษเค้กเหลวๆออกมา แปลว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ผู้ก็จะพักนะคะ วางบนตะแกรงนะ พักเอาไว้สัก 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ ก่อนที่จะนำออกจากพิมพ์ค่ะ หลังจากที่พักบนตะแกรงนะคะ ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ ปูก็เอามาหั่นให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำเลยค่ะ อันนี้หั่นออกมาให้ดู2ชิ้นนะคะ เค้กฟักทองสูตรนี้นะคะ ถ้าเก็บไว้ค้างคืนนะคะ จะทำให้เนื้อนะคะ มีความนุ่มแล้วก็มีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ